เพิ่นก็เคยกู้นาให้กับล่าง เคยปิด นี่ปิดสิน ให้กับล่างมาแล้ว ดวงวิญญาณของญาติสายใยของล่างเพิ่นเด้อ เพิ่นฝากมาเอาบุญ อยู่ย่านพาหนะ ของมันนั่นล่ะ หนึ่ง เก้าสี่ อันนี้คือของดวงวิญญาณ
หนึ่งเก้าสี่
อันนี้คือดวงวิญญาณเด้อหอดมือมาอย่าสิว่าหลวงพ่อปู่ดม ซื้อไห้เง่าแท้ซื้อไห้หลายโตแท้ อย่าว่าเด้อ ของของกูมีหางเดียว อันนี้ก็คือของดวงวิญญาณเพิ่นมาห่วมเอาบุญ ก็มีแค่นี้ล่ะเพิ่นให้มาแค่นี้
พ่อปูครับ หนุ่มอุบลขอสามโตเม็ดเดียว
บักเปิดกูก็ให้มึงละตัว
ผมบ่ค่อยได้ยินผมอยู่ไกล
มันหูตึงบ่
มาแต่อุบลผู้ได้ พ่อปูเอ่ย ขอไม่ได้บ่
ศูนย์สามสอง
สาธุ
ศูนย์สามสอง
สาธุ
โอ้
เลขล่างเดี๋ยวปู เม็ดเดียว ห้องน้ำให้มันแล้ว
หนึ่งแปด
สาธุ
หนึ่งแปด
เม็ดเดียวหนึ่งนุ่มอุบลมากหลาย ห้องน้ำสีแล้วนี่ละอาทิตย์หน้านี่ละ
เม็ดเดียวหนึ่ง
โชคลาภลอยของกูก็ยืนยันของกูคือเก่า
ครับ
กูตั้งว่าสิให้หมูแม่นแค่สองโตเท่านั้นล่ะ แต่บักนั่นมันมาท้าทายกู กูเลยขึ้นไปขอมาใหม่
โอ้ดีหลายปูเลย
เพิ่นเลยให้หน่วยไข่กูมาสั่ง
ถ้าถึงข่าวลุงอุบลนี่มันจะดังไปทั่วประเทศได้
มึงก็เอาเป็นหยังบักเปือกกูให้มึงล่ะ
เอาแน่นอน คำนี่ปูไปหาผมอยู่อุบลเด้อ
กูสิไปเฮ็ดหยังมึงมาหากูตัว
เฮ้ยผมฝันเห็นปูเนี่ยมาก็ชั่วเส้นเบียร์มากินโลด
กูกินบ่เป็นดอกมึงเว้าน่ะ
ผมบอกใครตัวปูได้
กูกินตั้งแต่เหล้าต้มของกูนั่นล่ะกับเหล้าโท
เราโทรก็ได้จัดไป
เรายังก็ได้ครับ
กับสูบยาใบตองนั่นล่ะ ของของกูมาเท่านั้น
ยาใบตองกรุง
ของของกูกูก็มีฝากให้หมู่มึงเท่านี้ล่ะเด้อ ฮอดมือมากก็อย่าสิว่าอันอันแอนแอนอีก
สี่เดี๋ยวจะส่องให้ดูนิดหนึ่งก่อนจบนะครับ
บ่ได้ซื้อจักบาทดอกปูอย่าให้กูได้ยินเด้อ
เลขได้แล้วครับ
คำว่าบ่ซื้อบ่มีหนุ่มอุบลว่า เม็ดเดียว เสียงดังฟังชัด
กูมักแต่แต่มันเสียงดังๆนี่ล่ะ บักมันเว้าบ่ดัง กูจังบ่มัก กูบักบักมันเว้าจริงเฮ็ดจริงกับกูนี่ล่ะ
เม็ดเดียว เอฟ ซี นะครับเม็ดเดียว
สามสอง
สามสอง
ของของกู ของตากับยาย งวดนี้ หนึ่งแปด
หนึ่งแปดตามยายหนึ่งแปด
สองห้า
ดูแบบชัดๆ เอฟ ซี นะครับ
กูขอให้หมู่มึงมีชัย
ครับประมาณนี้นะหนึ่งแปดตัวเดียวๆโดดๆนะครับ
มีโชคมีลาภร้อย
ศูนย์สามสองครับ
ได้
หนึ่ง
มาเก็บของกู
เก้าสี่นะครับ
ได้แล้วก็อย่าลืมมาห่วมเอาบุญ
หนุ่มอุบลบ่ลืมครับปู
มองขี้มองเงี้ยว ก็ยังบ่ทันได้มี
หนุ่มอุบลบ่ลืมครับ
เบิ่งห้องสารตายายก็ยังหน่อยหน่อยนึง
แคบๆนะครับแคปหน้าจอนะครับ
บ่มีหยังแล้ว